ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ อุปกรณ์ ที่ใช้ต่อกับแบตเตอรี่เครื่องมือช่างนะครับ นี่ครับ อันนี้คือแบตเตอรี่เครื่องมือช่างนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนนะครับ ผมก็วัดโวลต์ให้ดูแล้วมันอยู่ประมาณ 21 โวลต์นะชาร์จเต็มนะครับ ซึ่งผมก็ลองต่อขั้วบวกขั้วลบมาใช้งานนะครับ ผ่าน step down มาใช้แล้วก็ปรับโวลต์มาใช้งานดูก็ใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ แล้วทีนี้ผมก็เลยลองค้นดูนะครับว่ามันมีอุปกรณ์อะไรไหมนะครับ ที่เขาทำขึ้นมา มันมีจริงๆด้วยครับ คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวที่ใช้ต่อกับแบตเตอรี่เครื่องมือช่างนะครับ คือถ้าเรามี อุปกรณ์พวกนี้ เราจะต่อได้อย่างกระชับ แล้วก็มันจะไม่มีปัญหาเรื่อง เวลาเรา DIY แล้วถ้าเราทำแล้วขั้วบวกขั้วลบมัน มาโดนกันเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายนะครับ ถ้ามีอุปกรณ์เสริมแบบนี้ มันก็จะ เราก็จะ DIY ให้มันเหมาะสมกับที่เราต้องการได้นะครับ ได้ดีขึ้นนะครับ นี่ครับผมก็จะวัดแบตเครื่องมือช่างนะครับ ให้ดูว่าอันนี้มัน 20 โวลต์นะครับเมื่อกี้คือถ้าเราวัดสลับขั้วนะครับ ตัว โวลต์มิเตอร์หรือมัลติมิเตอร์เนี่ยมันจะขึ้น ลบอยู่ข้างหน้านะครับ ถ้าวัดถูกขั้วมันจะไม่ขึ้นลบนะครับ แบตชาร์จเต็มอยู่ประมาณ 21 โวลต์นะครับตัวนี้ เมื่อกี้วัด 20 โวลต์นะครับ ก็ คือพอเราได้แบตเครื่องมือช่างมาแล้วเนี่ย ปกติ ถ้าบางทีเพื่อนๆไม่ค่อยได้ใช้เครื่องมือช่างหรอกนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนานๆถึงได้ใช้อ่ะ หรือเพื่อนคนไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้นะ ก็เอาแบตเตอรี่มาใช้นะครับ เราก็เอามาประยุกต์ใช้กับไอตัวอุปกรณ์เสริมตัวนี้ผมซื้อมาแค่ตัวละ10 บาทเองนะ อันนี้เอามาต่อกับ solar port นะครับ เอามาต่อแล้วก็เอามาชาร์จมือถือนะครับ สะดวกเลยนะครับ แบบนี้ ต่อเข้าปุ๊บแล้วก็ชาร์จมือถือปั๊บ อย่างถ้าเราเดินทางอ่ะแล้วถ้าเราไปต่อเป็นสายไฟพ่วงออกมาเนี่ย ถ้าเราไม่เก็บขั้วมันดีๆแล้วมันมาโดนกันนี่มีเรื่องเหมือนกันนะครับ บวกลบมาโดนกัน อันนี้ solar port ตัวนี้นะครับ มันเป็น input เข้าอยู่ในช่วง 5 โวลต์ถึง 20 โวลต์ 21 โวลต์ผมก็เคยลองใช้ได้นะครับ คือแบตเต็มอะ เราเอามาต่อใช้ได้ แล้วก็ output ก็สามารถ output เป็น 5 โวลต์ในการ max 2 แอมป์ก็คือในการชาร์จมือถือ ชาร์จมือถือได้นะครับ ชาร์จมือถือได้แล้วก็ต่อพวกหลอดไฟ 5 โวลต์ได้นะครับ แล้วก็เอาหลอด USB มาเสียบได้เลยนะครับ มือถือเครื่องที่ชาร์จตอนนี้แบตใกล้เต็มแล้วนะครับ มันก็เลย ผมก็ลองชาร์จอีกเครื่องหนึ่งให้ดูนะครับ และยิ่งถ้ามือถือพักหน้าจอยิ่งชาร์จได้ เคยชาร์จได้เกือบถึง 2 แอมป์นะครับ ตัวนี้ แรงพอสมควรนะครับ การที่เราต่อกับแบตเตอรี่เครื่องมือช่างแล้วก็ผ่านกับตัว step down 5 โวลต์ตัวนี้นะครับ หรือเขาเขียนว่า solar port ของเขาคือตัวเนี้ยปกติเขาออกแบบมาใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ 6 โวลต์ติดหลังแผงอะ6 โวลต์ 12 โวลต์อะไรนี่ติดหลังแผงให้เราสะดวกในการชาร์จนะครับ หรือว่าเอามาทำแบบนี้ก็ได้เป็นโคมไฟครับ นี่ครับสว่างมากนะครับ คือแผงโซลาร์เซลล์ 6 โวลต์นะครับ ถ้าต่อตรงๆชาร์จมือถือ ปกติมันจะไม่ชาร์จหรอก เพราะว่ามือถือเรามันต้องมีระบบความปลอดภัยนะครับ ถ้าโวลต์มันเกินโวลต์มันอะไรเงี้ยมันจะไม่ชาร์จนะเพื่อนๆลองดูก็ได้ แต่ถ้าเราปรับโวลต์ให้เป็น 5 โวลต์มันจะชาร์จดีชาร์จเร็วชาร์จเต็มนะครับสำหรับแผง 6 โวลต์ในการชาร์จมือถือแล้วต้องใช้พวก step down ในการลดโวลต์ให้เป็น 5 โวลต์ก่อนนะครับคราวนี้ก็มาอีกตัวหนึ่งที่ผมจะแบ่งปันให้เพื่อนดูว่าผมเอาอุปกรณ์ตัวเนี้ยมาต่อยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ผมก็ต่อกับLM Step Down LM 2596 นะครับ จะปรับโวลต์ของแบตจาก 20-21 โวลต์เนี่ยเป็นประมาณ 13 โวลต์นะครับ ใช้กับหลอดไฟที่ผมทำขึ้นมา เป็นหลอดไฟ 3.2 ถึง 3.5 โวลต์นี่แหละ แต่เป็นอนุกรม 4 ซีรีส์นะครับ จะเป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ผมก็เลยปรับ step down ลงไปที่ 13 โวลต์ เกือบเกือบ 13 โวลต์นะครับ จริงๆว่าจะปรับให้มันแรงเป็น 13 โวลต์ก็ได้นะครับ 13 ถึง 13.5 โวลต์นะครับ เป็นโวลต์ที่ผมคิดว่าเหมาะสมอะกับหลอดไฟ 3.2 โวลต์ อนุกรม 4 ตัวนะครับเนี่ยอันนี้ผมก็ออกแบบแบบเนี้ย คือ heat sink ตัวนี้ผมก็เลื่อยออกนะครับ ให้มันสั้นๆพอดีนะครับ แล้วก็ heat sink ตัวนี้มันเป็นอลูมิเนียม ถ้าเราเอาแผงของ step down LM 2596ไปแปะเลย มันช็อตครับ มันจะช็อตเพราะว่าอลูมิเนียมมันนำไฟฟ้านะครับ ให้เราทาไอซิลิโคนให้มันหนาๆหน่อยนะครับ นี่ครับผมปรับเป็นเกือบเกือบ 13 โวลต์ ให้เราทาซิลิโคนหนาๆหน่อยหรือว่าเราใช้ heat sink สีดำก็ได้ สีดำมันจะเป็น heat sink อลูมิเนียมนี่แหละแต่เคลือบสีดำไม่ให้มันนำไฟฟ้า นะครับ ตัวนี้ พอเราทาหนาๆหน่อยมันแผงมันก็ไม่ช็อตนี่ครับผมก็ทาหนาๆ ขึ้นมา แล้วอุปกรณ์พวกนี้นะครับ ผมก็ ทำรวมไว้อยู่ใน mycollection.shop แล้วก็somchatchai นะครับ มีหลายตัวนะครับที่ผมทำในคลิปผ่านๆมา ผมก็เอามารวมไว้ในนี้เผื่อเพื่อนๆจะได้หาง่ายๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะผมก็จะแยกเป็นหัวข้อต่างๆ อุปกรณ์งาน DIY นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ผมก็จะไปดูว่า ผมจะให้เพื่อนๆดูไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวแรกอ่ะที่ผม step down ลงไปเป็น13โวลต์12 13โวลต์เนี่ย ผมเอาไปใช้ทดลองปลูกผักดูนะครับ กับหลอดLED High Power COB นะครับ ระบบ 12 โวลต์ เอามาทดลองปลูกผักนะครับ ที่ผมทำขึ้นมาในคลิปที่มันผ่านมาหลอด LED High Power COB นะครับ นี่ครับผมเอามาทดลองปลูกผักสลัดดูนะครับ ปลูกในที่ร่มนะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ในการเอามา อุปกรณ์เครื่องมือช่างมาประยุกต์ใช้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ก็อันนี้ก็กำลังทดลองอยู่นะครับ ก็ถ้าได้ผลดียังไงก็อาจจะทำเป็นคลิปต่อไปนะครับ ช่วงนี้ก็จะทยอยทำคลิปเรื่อยๆนะครับ ห่างไปนานเลย ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ